มันก็เกินกันนะครับผม เกินไปเกินกันอยู่แล้ว แต่มีปัญหาไหมถ้าใช้ไฟต่ำไม่มีปัญหาครับผม ให้มากกว่า เจ็ดสิบห้า ใช้ได้ครับผมนะตัวนี้ผมลองเลยนะ เขาห้าสิบ ไฟติดแล้วห้าสิบผมบอกใช้ไม่ได้นะเวลา กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม สวัสดีครับ ท่านผู้ชม FC ทุกๆท่านครับผม พบกันอีกแล้วครับผมในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ มาตอบคำถามนะครับ ท่านผู้ชมอีก ครั้งหนึ่งครับผม นะ สมัยก่อนผมก็ลังเลสงสัยเหมือนกันครับผมนะ คลาสดีนะผมก็ลังเลสงสัยเหมือนกันครับผมว่า คลาสดีเนี่ย มันจะอึดจะทนไหมนะแต่ก่อนผมก็ลังเลสงสัย ต้องเกี่ยวกับ ถ้าสายช็อตกัน มันจะ ช็อตกันแล้วมันจะตัดไหมนะ ก็คิดดูว่า ใครจะเอาบวกนะ สายลำโพงบวกไปจี้กับสายลำโพงลบต้องคิดแค่นี้ครับผมนะ ท่านผู้ชมครับผม นะ แล้วก็บอกว่า กาวนะ สำหรับคลาสดีนะ จี เอ็น ดี มันลงกล่องครับผม เราแค่เอาขั้วสีแดงไปจี้ใส่กล่อง มันก็ปั๊บแล้วครับผมนะทุกค่ายครับผมไปดูได้นะฮะ นะสำหรับ ตัวที่ไม่มี ตัวป้องกันลำโพงครับผมพังทุกอันครับผม เวลาเปิดก็ปุ๊บปั๊บ เหมือนกันหมดครับผมทุกค่ายครับผม นะ คลาสดีจะแรงขนาดไหน มันก็ safe ได้ระดับหนึ่งแต่มันจะสามารถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับผมท่านผู้ชมนะผมจะบอกเลยฮะ นะสำหรับคลาสดีทุกค่ายครับผมผมเห็น เลยซื้อเขาไปแล้วก็ไปลองไงประมาณนี้ผมเห็นหลายหลายค่ายอยู่ครับผมแล้วก็บอกว่า นะของเขาไม่ดีครับที่ไหนเราเอาไปเอาไปลอง <laughs> ซื้อของเขาไปแล้วนะเอ๊ะมัน อันจะเจ๋งจริงไหม เอาขั้วลำโพงบวกกับขั้วลำโพงลบไปจี้ใส่กัน ทุกอย่างครับผมไฟบวกไฟบวกไฟลบนะครับตูมใส่ตัวเองนั่นแหละครับผมแตกใส่ตัวเองครับผมนะฮะ ทุกอย่างครับผมเหมือนกับไฟเหมือนกับไฟบ้านเราเหมือนกันครับผมเอา ลายกับนิวตัน ถ้าไม่มี safety cut ต้ามเลยครับผมแตก เหมือนกันหมดครับผมเหมือนกับ เนี่ย เราจะเอาขั้วลำโพงบวก เนี่ยฝั่งนี้บวกนี่ก็เป็นไฟบวกนะมัน เนี่ย ฝั่งนี้ขั้วลำโพงลบ ก็ไฟลบอยู่ตรงนี้ เรามาจี้ใส่กันมันก็แตกปุ๊นะคาปาครับผม นะถึงจะมีตัว safety safety ได้ครับผมนะถึงจะมีตัว safety ได้การ ป้องกันมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับผม มันช็อตแรงเหมือนกับเราจูงใจนอกจากเรา บิดขั้วลำโพง speakon มัน เอ่อเราบิดปุ๊บ speakon ไปเตะ ลักษณะมันปุ๊บเราเปิดอยู่ใครจะไปเปิดอยู่ต้องคิดนะ นะนะ ปุ๊บ ใครจะไปเปิดครับผมตุ้มตุ้มตุ้มอยู่เลยไปหมุน speakon เล่นมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับผมท่านผู้ชมนะ ตัวนี้เขาก็ป้องกัน นะป้องกัน class D นะ class D ไม่ให้มันพังครับผมนี่พวกนี้ นี่นี่ class D คือ phase นี่ครับผมหยุดการทำงานชั่วคราวครับผม มันจะให้มัน จะเป็น หยุดการทำงาน อัตโนมัติมันมีครับผมนะ มีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับผม ต้องเป็น ตัวป้องกันลำโพงครับผมนะ นี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ครับผมนี่ ตัวป้องกันลำโพง ไอ้ตัวนี้เนี่ยครับ สายช็อต ตัดป๊บนะครับตัวป้องกันลำโพงตัว delay ครับผม ไอ้ตัวนี้ ตัดแน่นอนเราต้อง ใช้ ชุด ตัวป้องกันลำโพงนะ มาช่วยประกอบนะครับผม ตัวนี้ก็ไม่แพงครับผมตัวป้องกันลำโพงนี่ครับผม นะ ช็อตแล้วตัดเหมือนกับเอาขั้วบวกกับขั้วลบนะ มันลงกาวนั่นแหละครับผมตุ๊บจี้ปุ๊บนะตัดนะเราต้องลองไปซื้อไปใช้ดูครับผม สำหรับ class D ทุกรุ่นทุกค่ายครับผม ไปดูได้เลยครับผมผม ดู มาหลายรุ่นแล้วครับผม ทั้งทั้งโมทั้งโมทั้งกี่คุยทั้งอะไรผมซื้อ มาลองจนแบบ เขาไม่ได้บอกว่า ให้มันป้องกันช็อตร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมนะเหมือนกับ เอฟ ซี ถามผม มีป้องกันสายช็อตไหม เขาก็ต้องมีระบบป้องกันอยู่แล้วครับผมนะแต่มันจะไปช็อตแบบ จงใจช็อต มันเป็นไปไม่ได้ครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมนอกจากเรา จี้ปุ๊บแตะกันนิดนึงก็ตับ มันก็แตกนั่นแหละครับผมปุ๊นั่นแหละครับผม ไฟมันช็อตกัน spark ปุ๊บระบบการทำงานมันก็ต้องหยุดนะ ถามว่าเราเอา ขั้วบวกขั้วลบ ไปหมุนใส่กันเลย มันเป็นไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะ จะค่ายไหนก็แล้วแต่ลองดูนะครับผม พังทุกค่ายนั่นแหละครับ <laughs> ลองดูครับลองซื้อมาดูครับผมถ้าถ้าไม่เชื่อผมนะลองมาช็อตกันดู ถ้าไม่พังนะฮะ พังทุกค่ายนะครับท่านผู้ชมพังทุกค่ายแน่นอนครับผมนะ พังทุกค่าย แต่เราต้องมาดูว่า ความอึด ความอึด ความทน นี่เนี่ยบางค่ายก็ใส่คู่เดียวสมัยก่อนคู่เดียวครับผม นะ รับไฟไม่เกินร้อยเขาก็ขายได้กัน เขาก็ประกอบขายกันโอ้โหเป็นสี่ห้าพันเป็นพันสองพันสามพันกล่องนั่นแหละเราก็ซื้อกัน พวกเล็กๆเจ๋วๆผมก็ซื้อมาเหมือนกันนะ บางค่ายครับผม แต่พวกนั้นนะ มันจะไม่หมุน volume เล่นไม่ได้ถ้าไม่มีดอกลำโพงครับผมปุ๊นะ ไม่ได้ครับผม เกิน limit ปั๊บปุ๊นะ มันมีข้อเสียครับผม นะ หมุนเล่นหมุน volume เล่นไม่ได้ครับบางรุ่น หมุน volume เล่นได้ครับผม เนี่ย ในที่ผมประกอบเนี่ยตุ้มตุ้มตุ้มผมก็หมุนให้ไฟวิ่ง ได้ครับผมหมุน volume ได้แต่บางบานหมุนไม่ได้ครับผมหมุน volume ขึ้นปุ๊บถ้าไม่มีดอกลำโพงแตกปุ๊ นะ เนี่ยเราต้องคำนึงถึงข้อนี้ครับผม นะ แต่ตัวนี้ ราคาไม่แพงนะครับท่านผู้ชมที่ผมนำเสนอนะฮะ ในสโลแกน ในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผมถูกตังดังดีนะครับท่านผู้ชมครับผม นะ นะถูกตังดังดีนะนี่ มันไม่แพงครับผม พันกว่าบาทนะ พันกว่าบาทแล้วมัน ไม่ง่ายและมันไม่ยากครับผมต่อไฟบวก เนี่ย ต่อไฟบวก เสียบ ไฟบวก ลำโพงบวก ไฟลบ แล้วก็ จี เอ็น ดี ก็เป็นลำโพงลบนะมันไม่มันไม่ยากครับผมนะ ผมผมอยากนำเสนอนี่ก็ ก็แค่ in in บวก in ลบ สัญญาณก็แค่นั้นนะครับท่านผู้ชมครับผม ผมอยากให้สนุกสนานในวันปีใหม่ครับผมเนี่ยซื้อมา ระหว่างไป ซื้อนะฮะเฉพาะผมต่อให้เนี่ยฮะ เฉพาะผมต่อให้บอร์ดตัวนี้คู่หนึ่งแล้วก็ switching ห้าพัน Pro นะฮะ แล้วก็กล่อง นะ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท นะฮะนี่ยังไม่ได้ นะ รวมค่าส่งนะแต่ยังไม่ได้ค่าแรงครับผมค่าแรงนิดหนึ่งนะแต่ให้ท่านผู้ชมประกอบเองเนี่ย มันสามารถเรียกสรรได้ครับผมว่าจะเอา switching รุ่นไหนรุ่นเล็กรุ่นกลาง รุ่นเล็กแล้วก็ รุ่น สองพัน เหมือนกับผม ลงแค่ขับ กลางแหลม นะสิบห้านิ้วข้างละสอง เนี่ยใช่ไหมครับ ประกอบง่ายฟัง แต่ถ้าเราจะโตขึ้นมาเราก็เอารุ่น ห้าพัน peak ที่ หกพัน มันก็มีขายนะครับ มีขายนะครับในช่อง M-Tech นะครับผม peak ที่ หกพัน แต่มันเป็นรวม หรือจะเอาแบบแยกออกมาอีก ห้าพัน Pro นะ Switching ห้าพัน Pro แยกอิสระ ฝั่งละ สองพันห้าร้อย วัตต์ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย วัตต์ มันก็ได้อีกเหมือนกันครับผม นะครับได้อีกครับผม สองพันห้าร้อย วัตต์ก็ข้างละสองดอกนะท่านผู้ชมเนี่ย <coughs> มันต่อง่ายครับผมนะฮะถึงผมอยากนำเสนอ ถามว่าตัวป้องตัวนี้มันมีอยู่แล้วครับผม มีตัวป้องกันสายช็อตอยู่แล้วนะแต่มันจะใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับท่านผู้ชมครับผมนะมันเป็นไปไม่ได้ครับผมนี่ระหว่างเปรียบเทียบกับเนี่ยฮะอันนี้เป็นโมดูลครับผมโมดูล bridge ครับผมนี่สิบหกคู่นะนี่ฝั่งนี้เป็นสิบหกฝั่งนี้เป็นสิบหกคู่ก็ลองคำนวณดูครับผมนะเฉพาะทรานซิสเตอร์นะคู่ละแปดสิบห้าบาทครับผมแปดสิบห้าบาทถ้าเรายังไม่รวมส่งถ้ารวมส่งไปแล้วมันก็ตกอยู่ประมาณเก้าสิบห้าบาทถึงร้อยนะฮะนะท่านผู้ชมนี่เนี่ยเป็น heatsink ที่ผมเนี่ย bridge เนี่ยนี่นะฮะ bridge เนี่ยมันแพงนะบอกง่ายๆเลยครับผมว่าอุปกรณ์เดี๋ยวนี้มันแพงครับผมแต่ก่อนมันถูกครับผมเขาถึงนิยมเล่นทรานซิสเตอร์โตชิบะห้าสองศูนย์หนึ่งเก้าสี่สามครับแต่ก่อนมันถูกครับผมอย่างน้อยๆก็แค่คู่ละหกสิบบาทหกสิบห้าบาทครับผมนะแต่นี้มันเล่นจนแปดสิบ เก้าสิบนะมันแพงขึ้นครับผมนะเปรียบเทียบกับ MOSFET แล้วร้อยกว่าบาทครับตัวหนึ่งนะฮะแต่มันทนกว่ากันครับผมแรงความทนความอึดมันต่างกันครับผมลองไปดู Data Sheet ของ MOSFET ดูนะฮะว่ามันทนได้กี่แอมป์กี่แอมป์ตัวนี้นะทรานซิสเตอร์โตชิบะเนี่ยร้อยห้าสิบวัตต์นะฮะร้อยห้าสิบวัตต์เต็มที่นะไม่เกินร้อยแปดสิบวัตต์นะฮะแต่มันก็ต้องร้อน heatsink เนี่ยเขาถึงใช้ heatsink ตัวใหญ่นะท่านผู้ชมครับผมพัดลมต้องเป่านะ เอ บี นี่มันเป็น เอ บี ครับผมบางคนเขาก็ชอบ เอ บี เอ บี เนี่ยเสียงเพราะนะครับผมผมบอกตรงนะแต่ปัจจุบันนะ class D นะ class D เขาทำมาให้เสียงกับ เอ บี ได้แล้วนะฮะเนี่ยมันลองคิดดูครับผมถึงผมแนะนำนะไอ้ตัวนี้เนี่ย Heatsink สี่นิ้วเนี่ย ยาวแปดนิ้วลองคิดไปดูราคาได้เลยครับผมประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะ นะ แล้วก็ทรานซิสเตอร์อีกแล้วฮะผมทรานซิสเตอร์สิบหกคู่ตกไปเท่าไหร่แล้วครับคร่าวๆก็พัน พันแปดพันหกแล้วฮะ เก็บสอง สองพันกว่าแล้วครับผมแล้วก็บอร์ดได้อีกแล้วครับผมบอร์ดได้ bridge มันก็ หกร้อยห้าสิบรวมส่งก็เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับลงไปเท่าไหร่ครับผม สอง สองพันกว่าบาทครับผม นะสองพันกว่าบาท ถ้าเราลองมา ซื้อ bridge bridge ของ class D นะ bridge ของ class D bridge ของ class D ก็ สามพันหกร้อย กว่าบาทนะ bridge ของ class D ตัวนั้นสามารถที่จะขับได้ แปดพันห้าร้อย วัตต์ที่สองโอห์มนะแต่ตัวนี้ก็ ลงได้ที่สองโอห์มนะขึ้นอยู่กับ ไฟครับผม ก็มี เอฟ ซี ที่ถามนะครับผม ไฟไม่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบ มันจะมีปัญหาไหม หนึ่งร้อยสามสิบนะครับมีปัญหากว่ามาครับท่านผู้ชม หนึ่งร้อยสามสิบ เส้นยาแดงผ่าแปดลองคิดดูครับผม มันจะหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยสมมุติว่าหนึ่งร้อยสามสิบเขาไม่ให้เกินหนึ่งร้อยสามสิบเราไปเอาหนึ่งร้อยสามสิบมา ใช่ไหม ถ้าไฟขึ้นแหละครับผม มันกระโดดไปหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบปุ๊นะ ระบบ พวกนี้พังครับผมยังไงก็พังครับผมเล่นมันร้อนครับผมร้อนแล้วพังครับผม นะมันทนไฟ แค่เขาบอกว่าหนึ่งร้อยสามสิบ นะเราไปเล่นหนึ่งร้อยสามสิบเลยนะ นะ พอตัวนี้ รับได้รับไฟตั้งแต่เจ็ดสิบห้าผมก็บอกอย่างเงี้ยทุกคลิปทุกครั้งครับผม เจ็ดสิบห้าโวลต์ วี ดี ซี ถึงหนึ่งร้อยสามสิบโวลต์ วี ดี ซี นะ ขนาดทางร้านที่ประกอบเขาก็ทำ switching หนึ่งร้อยสิบห้าครับผมนะ นะ ที่ร้าน เอ็ม เทค ที่เขาทำ switching นะหนึ่งร้อยสิบห้าครับผม ใต้ตัวเลยครับผมผมก็ว่าดีครับผมหนึ่งร้อยสิบห้า คือ คือแฟลตมาหนึ่งร้อยสิบห้าโวลต์ วี ดี ซี ครับผม ถ้าเกินนั่นปุ๊บก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบก็ขึ้นแค่นิดหน่อยครับผมมันไม่พังนะแล้วก็ อุปกรณ์ก็ไม่เสียครับผม นะแล้วก็ไม่เสียความรู้สึกของคนใช้นะฮะนะ สำหรับ เอฟ ซี ที่บอกว่า ไฟไม่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบมีปัญหาไหมไม่มีปัญหาครับผมนะ ไม่มีปัญหาครับผม เริ่มต้นตั้งแต่เจ็ดสิบห้าโวลต์ ถามว่าเราเอาไฟเจ็ดสิบห้าโวลต์มา จะไปขับสิบแปดนิ้ว สิบแปดนิ้วสี่ดอกได้ไหมมันได้อยู่ครับแต่มันไม่ดัง ผมบอกตรงครับผมมันไม่อิ่มนั่นแหละครับผม นะ กำลังมันยัง ขนาดเล่น เอ บี แค่ไฟเจ็ดสิบห้า เอ บี ก็แค่เสียงแหลมนั่นแหละ เอ บี ครับผม นะ เอ บี ก็แค่เสียงแหลมนะเสียงกลางมันก็ต้อง หกสิบถึงหกสิบห้า Rectify ก็แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้านะเก้าสิบสาม เก้าสิบห้าครับผม เอ บี แต่ตัวนี้ ถ้าเราใช้หม้อแปลง ที่เราซื้อหม้อแปลงมานะเราสั่งพันปุ๊บเนี่ย ผมแนะนำเอาแปดสิบห้า ศูนย์ แปดสิบห้านะ แปดสิบห้า ศูนย์ แปดสิบห้า Rectify แล้วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่านะ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเราก็ใช้ capacitor หมื่นไมโครหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโวลต์มานะ ก็แค่นั้นแล้วจะใช้แปดลูกสิบลูกสิบสองลูกก็แล้วแต่เราเลย ตัวนั้นผมรับรองได้เลยครับผมเสียง บุ๊บปั๊บนะท่านผู้ชมครับผมนะ เอฟ ซี ที่ว่า ไฟถึงไหนจะดีนะ ไฟถึงไหน สำหรับคลาสดีจะดี ดีในที่นั้นคือไม่ให้ไม่ให้พังครับผมหนึ่งร้อยสิบห้านะหนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นแหละท่านผู้ชมครับผม นะ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะ ประมาณนี้ดีที่สุดครับผม นะไม่สูงไม่เกินนะสบายสบายครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบห้า นะ switching ก็หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบนี่แหละอยู่ประมาณย่านนี้นะครับผม ย่านนี้ก็จะ safe หนึ่งไม่พังเปิดได้นานๆอิ่มแน่นอนครับผมแต่เน้นต้องแอมเยอะเหมือนกันครับผม แอมเยอะเราไปเอาสิบแอมมา หม้อแปลงสิบแอม ไฟร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบ มันก็เหมือนเดิมครับผม ความดังมันก็ได้สิบแอม <laughs> นะฮะ ต้องคิดว่า สามสิบ up นะครับออกง่ายๆเลยครับผม สามสิบแอมป์นี่กำลังสวยนะไม่มากและไม่น้อยครับผมสำหรับ รุ่นนี้นะ ถ้ารุ่นบิดล่ะ รุ่นบิดใหญ่กว่านี้ นะไอ้ตัวนั้น สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบแอมป์นั่นแหละครับผมแอมป์เยอะดีครับผมแต่ไฟ ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนเดิมที่ผมบอกให้พันก็ ประมาณแปดสิบ ศูนย์ แปดสิบจะดีที่สุดครับผมแปดสิบ ศูนย์ แปดสิบ ไม่ไม่มากจนเกินไปครับผม ก็ลองเอาแปดสิบคูณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นะ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ คูณนะแปดสิบคูณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นั่นเป็นไฟออกมานะท่านผู้ชมครับผม นะ ได้ต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าได้ไหม ได้แต่มันไม่ดังไม่ติดนะไม่ใช้ไม่ได้ครับผม ถ้าต่ำกว่าเจ็ดสิบห้ามัน อาจจะจี้ เหมือนกับ ไฟไม่พอ เดี๋ยวก็ว่าบอร์ดเขาเสียอะไรประมาณนี้ครับผม อย่างน้อยๆเอ๊ะผมมี หกสิบห้า ศูนย์ หกสิบห้า ก็ได้ครับผมเรามีแค่หกสิบห้า ศูนย์ หกสิบห้า ก็ถือว่า ใช้ได้แต่แอม แอมเยอะ สามสิบแอม สามสิบแอมหกสิบห้าศูนย์หกสิบห้า หกสิบห้าศูนย์หกสิบห้ามันก็ประมาณ เก้าสิบสามไม่เกินเก้าสิบห้ามันก็ได้ครับผมประมาณนี้ได้ แต่ถามว่า มันจะอิ่มดีไหม มันก็ได้ระดับหนึ่งครับผม ไม่ร้อนดีแต่ต่ำต่ำต่ำดีเหมือนกันครับผมนะแต่ไฟมันก็จะต่ำจนเกินไปนะ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนี่ มันจะ ความแตกต่างกัน เยอะๆนะฮะ หนึ่งร้อยสิบห้าบาทกับเก้าสิบห้าบาทก็คิดดูครับผมคิดอย่างเดียวครับผมหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้าบาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ กับเก้าสิบห้าบาท มันก็ พลังมันก็เกินกันนะครับผม เกินไปเกินกันอยู่แล้วแต่มีปัญหาไหมถ้าใช้ไฟต่ำไม่มีปัญหาครับผม ให้มากกว่าเจ็ดสิบห้าใช้ได้ครับผมนะตัวนี้ผมลองเลยนะ เอาห้าสิบ ไฟเช็คแล้วห้าสิบกว่าใช้ไม่ได้นะไม่ดัง นะใช้ไม่ดัง ต้อง เจ็ดสิบอัพนะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบนี้ได้ครับผมแต่ถามว่าจะไปคาดหวัง ดันสิบแปดเป็นไปไม่ได้ครับผมไฟมันแค่ไว้ทดสอบนะนะท่านผู้ชมนี่ อุปกรณ์ก็ครบ สำหรับ FC นะอุปกรณ์ก็ครบเขาป้องกันอยู่แล้วครับผมป้องกัน สายช็อตอยู่แล้วครับผมบางครั้งมันหลุดสายสเปคคอนหลุดแต่มันจะ ทน แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปไม่ได้ครับผมต้องประกอบไปด้วย ตัวป้องกันลำโพงครับผมจุ๊บเนี่ยป้องกันสายช็อตมีครับผมในช่อง ในค่าย ที เอ็น บี Sound ครับผมนะ พี่เขาก็มีขายเนี่ยตามรูปครับผม ตัวนี้จัดเลยครับผม ป้องกันสายช็อตมี ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งสอง นี่ผม แนะนำครับผม ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งสอง มีเป๊ะเลยครับผม นะฮะ สำหรับ คลิปนี้ก็ มาตอบคำถามของ FC นะครับ FC มีปัญหาหรือ คำถามปุ๊บเดี๋ยวผมตอบอธิบายครับผมนะอธิบายเท่าที่ผม รู้ครับผมอาจจะในงานอิเล็กทรอนิกส์ครับผม มันไม่ตายตัวนะ นะสามารถปรับใช้ได้ ตามสภาพ ที่เรามีนั่นแหละครับผมบอกง่ายๆเลยครับผม แต่สามารถรุ่นนี้ ดีแน่นอนครับผมนะ ดีแน่นอนครับผมนะผมชอบ หนึ่งต่อง่ายครับผม ทน นะทนนะนี่เสียบ ผมแนะนำ เสียบนะ จะดีที่สุดครับผม เสียบหางปลาเสียบทำหางปลาให้แน่น ทำหางปลาเสียบนะฮะ ใช้สาย สองจุดห้า ขึ้นเป็นต้นไปนะ สองจุดห้า เป็นต้นไปนะ สองจุดห้า ขึ้นเป็นต้นไปนะ อย่าไปใช้สายเล็กครับผม เพราะค่าดีเห็นเล็กๆ แต่มันสร้างพลังงานขึ้นมาเนี่ย มันไม่เล็กเฉพาะตัวครับผม นะ MOSFET ไปดู Data ครับผม เนี่ย MOSFET สองคู่นี้ เนี่ย มัน ให้พลังงานกี่แอมป์ ลองไปเปิดดูก่อนครับศึกษาเกี่ยวกับ MOSFET ครับผมนะท่านผู้ชมครับผมนะ ศึกษาเกี่ยวกับ MOSFET แล้วเราจะใช้ไฟได้ประมาณเท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่นะ ไม่ใช่บืนเอาจนร้อยสามสิบเป๊ะๆมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับคำว่าทนครับผม มันเกินเลยครับผมเกินขีด ที่เขาขีดไว้ครับผม ขีดไว้คือพลิก ร้อยสามสิบไม่เกินนี้แต่ถ้าไฟขึ้นเราต้องเผื่อไว้ครับผม ไฟขึ้นปุ๊บ อุปกรณ์ของเราจะพังไหมอะไรประมาณนี้ครับถ้าร้อยสามสิบปุ๊บทำใจไปเลยครับผมดัง แต่ไม่ทนผมกล้าการันตีเลยว่า ดังแต่ไม่ทนแน่นอนครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับผมกด Subscribe กดติดตามหรือคอมเมนต์สอบถามผมได้นะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผมถูกตั้งดังดีเช่นเคยครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับผมขอบคุณครับ ขอขอบคุณนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผมขอบคุณครับ